งงเหมือนกันจริงกูก็เฉยๆไม่มีอะไรสักพักกูก็ไปแถเล่นในสอนอว่าแบบเฮ้ยจับผมเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมกูก็เล่นกับมันอะไร feel เรื่องมันก็ถามว่าแล้วกูหนีทำไมทั้งนั้นอ่ะกูก็เลยบอกว่าผมอยากหนีตำรวจเล่นแม่งพูดว่างั้นผมมันบอกว่างั้นผมจับเล่น
อืม
มันไม่อยู่มั้ง ปิดถอดไฟร้อยดับเลยดีกว่า ฉันมันเธอไม่เคยเจ็บซะ
อ๋อ
เออว่า โดนจับเพื่อน
ไม่รอดเหรอ
ไม่อยู่ๆก็มาไหนไม่รู้อ่ะเขาปิดหวอแล้วเขาวิ่งมายิงกูเลยอ่ะกูว่าไม่รู้เหมือนกันว่ะช่างเขา
โดนกี่นาทีอะ
พากูหมดล้มด้วยกูจะเล่นกับแม่งพูดคำพูดจาแบบเฮียจัด แม่งจะให้ไอ้นี่กูไอ้หลบหนีกับ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้นกได้ยินกูปะ ไอ้นก ไปโทรศัพท์ ฮัลโหลได้ยินกูปะเมื่อกี้มึงได้ยินกูไหม
ได้ยินมึงอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
อยู่พาทะเลทรายเพื่อนเดี๋ยวกูพารถไป
เออเออเออ
เออมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหนกัน
กูอยู่ตอนนี้กูอยู่แลนด์กูแต่ไอโจก็รอดเหมือนกัน
พี่ทางขวามือ
เออเดี๋ยวกูไปหา
เออ
รักฉันจะไม่เคยเจ็บสักครั้ง โอ๊ย ใครเอาสวนเล่นวะ รถดีๆที่ลงตัว นี่เหรอ
อีก10
พี่ไม่เคยคิดว่าจะฟาร์มส่งวันต่อวันเลยใน
เหี้ย
ว่าไง
ความคิดพี่
อันนั้นเข้าใจพี่
ตำรวจมันพูดจาหมาไม่แดก
แต่ ผมก็มองในเว
เหี้ยมันอยู่ๆมันวิ่งจับกู
ทำไมอะ
กูว่าปล่อยกูก็ไม่ได้อะไรกูว่าอยู่กูก็ยังสองกูอะแอบประมาณ2-3 นาทีเลยนะเพื่อนอยู่ๆมันวิ่งมายิงกูเลยเพื่อน
กูเห็นแล้วมึงวิ่งลงสะพานไปทางแถวตรงทางเหินตรงนั้นอะ
ใช่ ใช่หวอไม่มีสักแอะอยู่ๆแม่งวิ่งตึ๊ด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 ลงมายิงกูเลย
กูแอบในพุ่ม ที่ไม่มีหอบเพราะว่าไม่มีหอบเพราะว่ามันลงออนฟุตปะวะหอบในดับเกี่ยวปะ
กูไม่รู้แม่ง งงเหมือนกันยิงกูก็เฉยๆไม่มีอะไรสักพักกูก็ไปแถเล่นในสอนอว่าแบบเว้ยจับผมเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมกูก็เล่นกับมันอะไร feel เรื่องมันก็ถามว่าแล้วกูหนีทำไมทางนั้นน่ะกูก็เลยบอกว่าผมอยากหนีตำรวจเล่นแม่งพูดว่างั้นผมมันบอกว่างั้นผมจับเล่น
อืม
แม่งพูดกับกูอย่างเงี้ย
กวนตีนเลยดินี่
กูเลยให้แม่งใส่คดีเลย
เอาแล้ว
ช่างแม่ง
โดนกี่บาทอะ
โอ้ยเฮียขี้ตีนเฮีย4,000แต่แค่แบบ
เกมเล่นแอร์ดรอปไหมครับ
4,000 แต่หงุดหงิดไอ้เหี้ย
คุณยีคำพูดมันไม่ work อะมึงเข้าใจป่ะกูแบบว่ากูก็เล่นของกูแบบว่าแนวแบบเอ้ยแล้วถ้าแบบว่าคนไม่รู้ล่ะครับว่าไปตรงนั้นน่ะมันเป็นสุ่มเสี่ยงเพราะเมื่อกี้พวกคุณก็รู้นี่เอ้ยคุณไม่เห็นพวกผมจกนี่กูก็บอกไปเห็นแค่รถนี่เพราะตอนแรกเหมือนผมเห็นว่าคุณไม่ได้มาไล่พวกผมนะคุณเข้าไปอยู่ในซอยแล้วอยู่คุณขับออกมาแล้วทิ่มพวกผมเลย เขาบอกตรงนั้นพื้นที่สุ่มเสี่ยง กูบอกว่าพื้นที่สุ่มเสี่ยงยังไงมันไม่เห็นมีอะไรระบุเลยกูเล่นเล่นเล่นแง่แบบว่าไม่เห็นมีอะไรระบุเลยเขาบอกพื้นที่สุ่มเสี่ยงมันเป็นวงแดงครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจกูถามว่าไหนครับแล้วประชาชนจะรู้ได้ไงเขาก็บอกว่าถ้าบริสุทธิ์ใจ จะหนีทำไมกูเลยบอกว่าผมขับเหรอผมไม่รู้หรอกว่าคุณขับไหมกูถามว่า อ้าว แล้วทำไมถึงบอกว่าแล้วมันเขาบอกว่าแล้ว ขับรถหนีทำไมกูเลยบอกว่าผมขับเหรอเขาบอกไม่รู้หรอกกูเลยถามว่าอ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าผมอยู่ในรถผมเห็น กูเลยยิงไปว่าอ้าวแต่ไม่เห็นผมขับเหรอไม่รู้ครับ มันก็วกวนอะวกวนเสร็จก็กูเขาก็แบบ feel แบบ อะไรวะแล้วทำไมคุณไม่ให้คุณไม่ให้ตรวจกูก็ได้บอกว่า ผมอยากหนีตำรวจเลยครับเขาได้พูดว่างั้นผมจับเล่น กูว่าจบเลยจบบทสนทนาเลย พอแม่งพูดว่าจับเล่นกูพอเลย
ปวดหัวตำรวจพวกกูโดนมาตั้งแต่ต้นนี้แล้ว
คือกูอะไม่อะไรหรอกถ้าแบบเขายึดมั่นในหลักการว่าเอ้ยเนี่ยแต่ผมต้องจับนะกูก็จะไม่อะไรแต่เหี้ยพอแบบว่า อยู่ๆหลุดมาเลยอะงั้นผมจับเล่นอะกูเข้ามึงเข้าใจใช่ไหมว่ามันไม่ได้กวนตีนอะมันเป็นเสียงแบบ มันไม่พอใจแล้วอะ
เออ
มันมากูกวนตีนอะแต่คือเขาสวนมาเลยอะงั้นผมจับเล่นอะไรเงี้ยมัน ซึ่งแบบงั้นกูตัดจบดีกว่า
จบเรื่องจบราวไป นี่กูนั่งใจบินอยู่นะบินมันไม่ยอมหักเว้ยจอน
ไอ้เหี้ยทีหลังก็อย่าหวังว่าจะได้จับกูอะไอ้เหี้ยกูไม่เคยโดนจับอยู่แล้วไอ้เหี้ยถ้ากูจกอะ
โอ้ยถ้า ใช้รถธรรมดาไม่จับเราไม่ได้หรอกเฮีย เฮียรถวิ่งแค่100เดียว จ้องอย่างนี้อย่างเดียวแม่งประเด็นคือ ความจริงอะมันเข้ามาในซอยนั้นอะมันต้องรอจับคนที่จกเว้ยไม่ใช่มาจับคนที่ออก
ใช่ ใช่เพราะมันไม่เห็นว่าคนนั้นน่ะเป็นคนที่จับโจรหรือเปล่าแต่มันเห็นแค่ว่าเป็นรถอย่างนี้ไง
เฮีย แล้ว แล้ว
แค่นี้
ใช่
เหมือนวันที่กูเจออะมาตรฐานอยู่ไหนมึงกูจกแคปใช่ปะ แล้วมึงรู้ไหมกูเจออะไรกูเจอกูไปจกไก่ติ๊บสองคนแล้วมีอีกคนนึงใส่ชุดสีขาวแม่งจกอยู่แต่แม่งไม่มีรถ ตำรวจแม่งขับเข้ามาถามว่า ไอ้หนุ่มเสื้อขาวมีรถเปล่า ไอ้เหี้ยนั้นวิ่งหนี
อ่ะ
ตำรวจ ตำรวจไม่ไล่มานะตำรวจถอยมาเอากู
<coughs>
งงไหมล่ะ กูเลยไปถามหน้าสอนอสรุปแม่งบอกว่าต้องไล่คนที่ไม่มีเคสก็ไม่มีรถก่อนคือจับได้เลยกูไปถามว่าตอนแล้วทำไมคนนั้นถึงไม่จับแม่งพูดว่า สงสัยเขาทำงานผิดพลาด กูว่าเอาเถอะไอ้เหี้ย
วันนี้อดอปไหม
วันนี้เจอแต่อะไรไม่รู้ แบบมาเล่นแบบคลายสมองอะแต่เจออะไรไม่รู้อะ
เมื่อกี้ใครถามว่าอะไรนะ
ไหมวันนี้
เออมาเล่นนี่มันคลายสมองเลย
เล่นอยู่แล้วครับเล่นอยู่แล้วครับ
แบบเงียบไงวันนี้ดูเงียบเงียบ
ไม่เราเล่น airdrop เหรอ
เล่น ค่อยเข้าก็ได้เข้าที่ไหนก็ได้ เฮ้ยโจอะ
หืม
เฮ้ยโจไวเลยนะ
โจอะ
เฮ้ยโจไวเลยนะ
แป๊บเดียวมาอยู่แลนด์เขียวแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นเขาตัวไวเลยเออะมัน
มันมาได้ยังไงกูยังงงเลย
ว่ามันน่าจะวอเรียกว่าวอบอกอะ
กูแอบในภูมิอยู่แล้วไม่มารับกูด้วยนะบอกว่ากูบอกมารับหน่อยดิโจ
ใช่เหรอ ว่าไง
มันบอกว่าผมมีแต่รถโลพี่รับไม่ได้ กูต้องวิ่งกลับมาแลนด์เหลืองอ่ะมึงคิดว่าไงจากนู่นอ่ะ
โสด
ต้องหารถซีแรงๆสักคันว่ะ
รถไอ้ตอนแรกกูนึกว่ารถไอ้เปิดดีเฮียโดนแต่เปิดบอมไม่ดีแต่ก็ไม่แน่ไม่แต่รถมันใหญ่จริงเฮียบัฟฟาโลนั่นนะตอนแรกกูว่าจะซื้อเหมือนกัน รถแม่งโคตรใหญ่เลยคันแม่งโคตรใหญ่อะ
พี่เอากระตังไหนดิพี่
พี่ก็แย่น้อง เพิ่งโดนจับมันอะแคปบีก็เสียไปแล้วนะไอ้เฮียอุตส่าห์ได้แคปบี
พวกผมจกได้แต่แคปบีไม่มีเอใช้เลย
แลกไหมล่ะ
รวยนะ
แลกไหมไอ้เหี้ยถ้าพูดอย่างงี้แลกไหมพี่มีเอ300กว่าเม็ดอะเอาไหม
ไว้ก่อนพี่
ครับเบล
ไอฮีโร่มันเข้ามาอย่างวะเนี่ย
เข้าแทนใครเนี่ยพัดเหรอ
เอามาเอากิโลเข้าแก๊งเหรอ
แทนเฟ่เหมือนจะแทนเฟ่
ใช่ใช่น้องมันจะมาช่วย
แทนผมได้ไหมในวัดด้วย
โอ้โหไอ้เฮีย
ในวัดด้วยเฮียอะไร
พร้อมไป
ทรงไม่อยากอยู่กันแล้วเนี่ยไอ้เฮีย
อยากแบบเลิกเล่นทั้งสองที่แล้วออกไปนอนกินเหล้ากินยา
เฮ้ยเรามี15เหรอหายไปไหน2อ่ะ เอ้ยหายไปไหนเออ2ถูกแล้ว
ก็กินเหล้ากินยาก่อนเวลา
ไม่ลาครับพี่โทนี่ขุนแผนเขาลา
โทนี่แผนลาแล้วใครอีกคนนึงวะ โอเคงั้นครบแล้วลา2
ไม่แต่คุยก่อนไอ้โลอะ ที่ไปซื้อตัวมาใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อนะ
ตอนแรก
เราน่ามีแค่นี้แหละ15
ผมบอกมันว่า
พี่จอนมีของไปแจกใช่ไหม
มีครับมีแจกเหมือนเดิมเดี๋ยวจะเข้าไปแจก
วันนั้นมันไม่มามันก็ปฏิเสธ
ไม่
แล้วพอกู
คือพี่จะขึ้นให้มันฟรีเลยเหรอ
แล้วพอของกูขึ้นครบแล้วที่แบบกูคิดว่ามันไม่มาแล้วกูก็จะขึ้นให้ตัวเองเนี่ยแม่งเสียกตกลง แต่ว่ามันไม่เอาปากมันเอาไม้
เอาก็เอาเป็นถ้าพี่จะให้ปากมันจริงๆเอาเป็นแค่ของปากมาแล้วที่เหลือจะแกงขึ้นเพิ่มให้ขึ้นให้ไหม
ไม่มึงฟังใหม่คิว วันที่กูชวนมัน
อ๋อเข้าใจแล้ว
กูทำใจว่าถ้ามันมาถ้ามันยอมมากูจะไม่ขึ้นของตัวเองแล้ว แล้ว
เจอกัน
บอกว่าไม่มา
นะพี่
ให้ไปส่งไหมพี่จอน
มีรถพี่มีรถพี่มีรถ ไอ้มาร์ท
เฮ้ย พี่ชายจอน
ทำอะไรอ่ะรอ airdrop เหรอ
รอเรียก airdrop ครับพี่ชาย
โหดไปโหดไป อยู่กันเยอะนี่หว่า
ทำอะไรครับพี่
airdrop เหมือนกัน เจอกันน้อง
ยังครับพี่
เฮ้ยไอ้เฉิน
ว่าไง
มาเนี่ยตอนแรกนึกว่าไม่มา
มา มีถ่ายงาน5 ทุ่ม
ไหวแล้วครับเนี่ยสวัสดีครับเฮีย
ไวๆแต่ไม่โกโป
เรื่อง